MG4 Electric 2025 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงในตลาดไทยและต่างประเทศ ด้วยดีไซน์สปอร์ตที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถยนต์พลังงานสะอาดและเต็มไปด้วยฟีเจอร์ที่ทันสมัย โครงสร้างของรถมีความแข็งแรงและเบา ช่วยให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมลุคที่ดูโฉบเฉี่ยวจากไฟหน้าแบบเลดและล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมความหรูหรา MG4 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 201 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียงประมาณ 7.7 วินาที แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขนาด 64 กิโลวัตต์ชั่วโมงช่วยให้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 435 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP และยังรองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 10-80% ภายในเวลาเพียง 35 นาทีทำให้สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ MG4 Electric มีการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูและใช้งานง่าย ด้วยจอแสดงผลดิจิตอลขนาด 7 นิ้วสำหรับผู้ขับและหน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติและพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ความสะดวกสบายในการเดินทางจึงมีอย่างครบครัน ด้านความปลอดภัย MG4 Electric มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ในเรื่องของราคานั้น MG4 Electric ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 36,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ให้ฟีเจอร์ครบครันขนาดนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ของรถยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์การใช้งานในทุกด้าน หากคุณชื่นชอบรีวิวรถแบบเจาะลึก ติดตามช่อง SK Auto Review ของเราไว้ได้เลย เพราะเราจะพาคุณไปชมทุกมุมของรถใหม่ พร้อมข้อมูลจริงและความเห็นตรงไปตรงมา อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวใหม่จากพวกเรา